เราจะมาแนะนำวิธีการลงโทนเนอร์กันนะคะ เอจะแนะนำให้สองวิธีนะคะ วิธีแรกค่ะ สำลี โทนเนอร์อยู่ในสำลีเรียบร้อยแล้วนะคะ แปะไว้ที่หน้าผากแบบนี้ค่ะ ใช้น้ำหนักนิ้วลงเบาๆนะคะ แล้วก็ลากไปตามเส้นแนวหน้าผาก ส่วนจมูกและตรงแก้มนะคะ แปะไว้ที่จมูกอย่างนี้ คลึงๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ ลากมาตามแก้มเลยค่ะ นี่ค่ะ คลึงๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ลากมาตามแก้มเลยค่ะ คลึงๆนิดนึงค่ะ ลากตามแก้มเลยค่ะ ปากเหมือนกันนะคะ ลงปากด้วยก็ดีนะคะ เพื่อที่ถ้าโทนเนอร์มีอาหารผิวนั้น ก็จะได้ไปบำรุงปากด้วยนะคะ กดๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ลากออกมาค่ะ แล้วตรงคางนะคะ กดๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ลากไปค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ ส่วนใต้ตานะคะ ใต้ตาก็เอาโทนเนอร์ ใหม่นะคะ ชุ่มๆสำลีนิดนึง แล้วก็แปะ ไปที่ ตาเลยค่ะ เราไม่ได้แปะแค่ใต้ตานะคะ แปะไปที่ตาเลยค่ะ แล้วก็คลึงๆนิดนึงนะคะ คลึงๆ หมุนวนนิดนึงค่ะ หมุนวนบริเวณเปลือกตานะคะ แล้วก็บริเวณใต้ดวงตาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอาออก นะคะ เราไม่ต้องลากออกก็ได้ค่ะ จะได้ไม่เป็นริ้วเป็นรอยอะไรนะคะ ใต้ตาเรานะคะ ก็ตามนั้นจ้ะ จะเน้นตรงขมับนิดนึงก็ได้ ตรงหางตาค่ะ ก็แปะไปแล้วก็ คลึงๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้ โทนเนอร์ซึมเข้าผิวเรานะคะ ส่วนอีกวิธีหนึ่งค่ะ อันนี้วิธีแรกผ่านไปแล้วนะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ ทำโทนเนอร์นะคะ ชุ่มๆสำลีนะคะ แปะไปที่หน้าผากเหมือนเดิมค่ะ แต่อันนี้เราไม่ลากออกเราคลึงคลึงคลึงไว้ คลึงเหมือนเรากดให้โทนเนอร์ซึมเข้าไปที่ผิวเรา แล้วก็ยกออกค่ะ แล้วก็ขมับ คลึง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 นะคะ แล้วก็ยกออกค่ะ แล้วก็ดวงตาเหมือนเดิมค่ะ แปะไปแล้วก็คลึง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 นะคะ แล้วก็ยกออกนะคะ แล้วก็ใต้ตาหน้าแก้มนะคะ คลึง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 ไปค่ะ แล้วก็ยกออกนะคะ จมูกคลึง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  แล้วก็ยกออกนะคะ แล้วก็ข้างแก้ม ตรงโหนก ตรงโหนกแก้มนะคะ คลึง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  แล้วก็เอาออก ไล่มาเรื่อยๆ ตรงบริเวณที่เรายังไม่ได้ทานะคะ แล้วก็เอาออก คลึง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  ก็เอาออก คลึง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  บนเหนือริมฝีปากนะคะ แล้วก็เอาออก แล้วก็ตรงมุมปาก แล้วก็ตรง ใต้มุมใต้ริมฝีปากล่างนะคะ คลึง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  แล้วก็เอาออก แล้วก็คาง คลึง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  เอาออก แล้วก็ ปากค่ะ คลึงคลึงคลึงแล้วก็เอาออก เนี่ยค่ะ เท่านี้เองนะคะ สองวิธีนี้ไปลองใช้ในการทาโทนเนอร์ดูนะคะ แล้วคุณจะเห็นว่าผิวคุณนะจะดูดซับโทนเนอร์ค่ะ ซึมโทน ซึมซับโทนเนอร์ดีกว่านะ ไม่ใช่คำว่าดูดซับ โทนเนอร์จะซึมเข้าหน้าคุณอะได้ดียิ่งขึ้น อ่า อ่ะ ผิวคุณจะได้รับอาหารผิวจากโทนเนอร์ได้ดียิ่งขึ้น ก็นะคะ ลองใช้ดูค่ะ ลอง ลองเอาวิธีนี้ไปใช้กันดูนะคะ แล้วก็ถ้าใครยังไม่เคยใช้โทนเนอร์นะคะ ก็ลองเลือกโทนเนอร์ที่มีอาหารผิวให้กับคุณด้วยนะคะ เพราะนอกจากคุณจะกระชับรูขุมขนแล้ว หรือว่าเป็นการ cleansing หน้ารอบสุดท้ายก่อนลงครีมแล้ว มันจะเป็นการช่วยเติมอาหารผิวให้กับคุณด้วยนะคะ หรือถ้าใครใช้โทนเนอร์ที่เป็นโทนเนอร์ที่ไม่ได้มีอาหารผิวอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองเลือกใช้โทนเนอร์ที่มีอาหารผิวดู เพราะคุณก็จะได้เติมอาหารผิวให้กับคุณก่อนที่คุณจะไปลงครีมบำรุงในขั้นตอนต่อไป นะวันนี้ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ